อ่าสวัสดีครับทุกๆคนวันนี้นะก็จะมาแปลกหน่อยนะวันนี้ก็จะไม่ได้เป็นคลิปเกี่ยวกับพวกคอมมงคอมเมนต์อะไรแบบนี้แต่จะเป็นการรายงานข่าวที่มันค่อนข้างน่าสนใจที่มีเรื่องราวเกี่ยวกับเขมรเนี่ยมาเล่ากับทุกๆคนฟังกันด้วยนะครับซึ่งนะก็จะเลือกเฉพาะข่าวที่มันเจ๋งๆแล้วก็ข่าวเด็ดๆหวังว่าทุกคนคงจะชอบกันนะจ๊ะถ้าชอบอย่าลืมเหมือนเดิมฝากกดปุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมด้วยนะจ๊ะ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเลยนะครับ Amnesty แฉกัมพูชาเนี่ยล้มเหลวหนักปล่อยแก๊งคอลเซ็นเตอร์ค้ามนุษย์อาละวาดเป็นธุรกิจชาติ โดยวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนองค์กรนิรโทษกรรมสากลหรือว่า Amnesty International นะครับเผยแพร่รายงานฉบับใหม่ล่าสุดซึ่งน่าสะเทือนใจในชื่อ I Was Someone Else Property Slavery Human Trafficking and Tourists in Cambodia Scamming Compound อันนี้น้ำแน่ใจว่าอ่านภาษาอังกฤษถูกทุกคำหรือเปล่านะถ้าไม่ถูกก็ต้องกราบขอประทานอภัยด้วยซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยสั้นๆก็จะประมาณว่าฉันเคยเป็นทรัพย์สินของคนอื่น เปิดโปงการค้ามนุษย์แรงงานทาสและแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาที่มีความเกี่ยวโยงกับแก๊งอาชญากรทุนจีนและภาครัฐอย่างลึกซึ้ง โดย Amnesty นะครับใช้เวลาสืบสวนกว่าหนึ่งปีครึ่งลงพื้นที่กว่า ห้าสิบ จุดทั่วเขมรและสัมภาษณ์เหยื่อจำนวนมากสรุปว่ารัฐบาลกัมพูชาล้มเหลวโดยสิ้นเชิงในการจัดการกับปัญหานี้แถมยังมีการหลิ่วตาข้างหนึ่งยอมให้ธุรกิจมืดธุรกิจสีเทาเนี่ยดำเนินไปได้อย่างเปิดเผย หนึ่งในเหยื่อคือลิซ่า หญิงสาวชาวไทยที่ถูกหลอกให้ข้ามแดนไปทำงานที่โรงแรมแต่กลับถูกขังทำงานเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์นานกว่า สิบเอ็ด เดือนถูกซ้อมด้วยท่อนเหล็กจนช้ำทั้งตัว และทุกครั้งที่เธอร้องเธอก็จะยิ่งถูกซ้อมหนักขึ้นส่วนสถานที่กักขังเหยื่อมักจะเป็นตึกเก่าๆที่เคยเป็นโรงแรมหรือว่าคาสิโนนะครับก่อนที่จะถูกดัดแปลงติดลวดหนามแล้วก็กล้องวงจรปิดกลายเป็นค่ายแรงงานนรกมีรายงานว่าคนเสียชีวิตบ่อยครั้งมากๆซึ่งสาเหตุหลักก็มาจากการกระโดดตึกเพราะอยู่ที่นั่นก็เหมือนกับตายทั้งเป็นและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ บางกรณีเนี่ยเหยื่อที่หนีออกมาแล้วขอความช่วยเหลือจากตำรวจกลับถูกเจ้าหน้าที่แจ้งให้แก๊งมารับตัวกลับไปซะอย่างนั้นขณะเดียวกันนักข่าวและนักสิทธิมนุษยชนที่พยายามเปิดโปงก็จะถูกจับกุมตัวแทนแทบทุกราย แม้รัฐบาลกัมพูชาจะอ้างว่าให้ความร่วมมือกับนานาชาติในการกวาดล้างบางขบวนการนี้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อสื่อจับตารัฐบาลอาจจะมีการช่วยเหยื่อบางส่วนออกมาแต่กิจกรรมของแก๊งกลับยังคงดำเนินต่อไปตามปกติและสถานที่ก็ยังคงเป็นสถานที่เดิมๆ Amnesty ระบุเพิ่มเติมว่ามีผู้คนนับล้านทั่วโลกที่ได้รับผลกระทบจากขบวนการนี้ทั้งในฐานะเหยื่อโดยตรงและเหยื่อทางอ้อมจากการถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงอันนี้ก็เป็นข่าวจาก Amnesty International นะครับไม่ได้เป็นข่าวที่สื่อไทยเนี่ยมโนปั้นข่าวขึ้นมาเองเหมือนกับที่สื่อกัมพูชาอ้างนะครับจริงๆเรื่องเกี่ยวกับการปราบปรามพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาเนี่ยทั่วโลกนั้นให้ความสนใจเป็นอย่างมากเพราะสร้างความเดือดร้อนไปทุกหย่อมย่านนะครับซึ่งก็รวมถึงประเทศไทยเราด้วยล่าสุดเมื่อสองวันที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีทูตของอเมริกาเดินทางมาที่ประเทศไทยซึ่งการเดินทางเข้ามาในครั้งนี้ก็มีนัยสำคัญด้วยคืออยากให้ประเทศไทยเนี่ยพยายามปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้มันเหี้ยนให้หมดโดยทูตอเมริกานะครับเดินทางเข้ามาเจอกับนายกรัฐมนตรีไทยนั่นแหละไม่ใช่ใครที่ไหน ซึ่งมันก็ถือว่าพอเหมาะพอเจาะกันเลยนะครับเพราะประเทศไทยเราเนี่ยก็กำลังมีนโยบายที่จะปราบปรามแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในทันทีอย่างที่รู้กันนะครับนโยบายตอนนี้จากนายกรัฐมนตรีไทยก็คือการตัดอินเทอร์เน็ตในตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตตัดสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นห้ามขายซิมที่เป็นซิมไทยเนี่ยประเทศกัมพูชาห้ามนำเข้าไทยก็ห้ามส่งออกไปขายโดยเด็ดขาดส่วนสัญญาณเนี่ยก็ได้มีการตัดจากเสาสัญญาณเป็นที่เรียบร้อยซึ่งเราก็น่าจะสังเกตได้ว่าในช่วงนี้เนี่ยไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าพวกเว็บเนี่ยไม่ค่อยจะมีมาโพสต์สร้างความรำคาญให้กับคนไทยกันสักเท่าไหร่อันนี้นารู้สึกได้เลยนะส่วนเรื่องมาตรการการตัดไฟอะไรแบบนี้เนี่ยเผื่อหลายๆคนอาจจะยังไม่ทราบคือไทยเราเนี่ยตอนนี้ยังไม่ตัดนะครับแต่เป็นทางกัมพูชาที่เป็นคนตัดเองคือตอนนี้ไทยเรายังมีการส่งไฟให้กัมพูชาใช้อยู่อีกหกจุดแต่พอนาพูดแบบนี้เนี่ยหลายคนอาจจะบอกว่าอ้าวแล้วทำไมไทยบอกว่าจะกดดันแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่กัมพูชาแล้วทำไมไม่ตัดไฟสักทีต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าทางนายกรัฐมนตรีเนี่ยมีคำสั่งออกมาแล้วว่าการตัดไฟมันจะขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของทหารเป็นหลักถ้าทหารไทยคิดว่าการตัดไฟมันถึงเวลาก็จะตัดนะครับแต่ตอนนี้มันยังไม่ถึงเวลาเฉพาะแค่การเปิดปิดด่านแค่นี้มันก็เหมือนกับเป็นการบีบไข่นายฮุนเซนจนหน้าเขียวไม่รู้จะหน้าเขียวยังไงแล้วนะซึ่งถ้าช่วงหลังๆเราเห็นว่านายฮุนเซนเนี่ยชอบทำอะไรแปลกๆชอบโพสต์โน่นโพสต์นี่มันก็น่าจะเป็นเพราะมาตรการของทหารนี่แหละที่มีการกดดันออกมาเรื่อยๆส่วนไอ้เรื่องที่ว่ากัมพูชามีการตอบโต้ว่าไทยนั่นแหละที่เป็นแหล่งกบดานของแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่มีการรายงานข่าวออกมาจาก ยู เอ็น อะไรแบบนี้คืออย่าไปเชื่อนะครับเพราะล่าสุดเนี่ยก็เป็นทาง ยู เอ็น นี่แหละที่มีการร่วมมือกับประเทศไทย แล้วก็อยากให้ประเทศไทยเนี่ยจัดการกับไอ้พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในกัมพูชาให้มันเหี้ยนเตียนให้หมดอันนี้คือข่าวจริงนะครับซึ่งนาก็ไม่แน่ใจว่ากัมพูชาเนี่ยมันไปบิดข่าวว่า ยู เอ็น ติดต่อไปทางกัมพูชาให้ปราบแก๊งคอลเซ็นเตอร์ในประเทศไทยทำไมวะซึ่งทุกคนก็ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับยังไงซะคนทั้งโลกเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นแหล่งอาชญากรไม่ใช่ประเทศไทยเพราะถ้าประเทศไทยเป็นแหล่งอาชญากรเนี่ยก็คงจะไม่มีนักท่องเที่ยวเที่ยวเยอะเป็นอันดับต้นๆของโลกซึ่งมันแตกต่างกับกัมพูชานักท่องเที่ยวเนี่ยที่ไปที่นั่นหลักๆก็มาจากประเทศไทยเรานี่แหละ ก็คือพอมาเที่ยวที่ไทยแล้วเนี่ยช่วงที่หมดวีซ่าก็จะต้องออกไปที่กัมพูชาสักวันสองวันนะครับและหลังจากนั้นก็จะกลับมาเที่ยวที่ประเทศไทยเหมือนเดิมถ้าถามว่าแล้วทำไมนักท่องเที่ยวเนี่ยถึงได้อยู่ที่กัมพูชาแป๊บเดียวสาเหตุหลักๆก็น่าจะเป็นเพราะที่กัมพูชาเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรกินนะครับหลักๆก็อาจจะเป็นพวกแมงป่องพวกกบอะไรแบบนี้หรือบางคนก็อาจจะถามว่าอ้าวกัมพูชาก็มีอาหารเหมือนกับอาหารไทยไม่ใช่เหรอที่มันคล้ายๆกันเนี่ยอย่างเช่นผัดไทยไก่เขมรแหมประเทศไทยมีผัดไทยเขมรแม่งมีผัดไทยไก่เขมร หรือว่าพวกอาหารหลายๆอย่างที่ลักษณะมันคล้ายๆกับอาหารไทยก็คือมันคล้ายๆกันจริงๆนั่นแหละแต่รสชาติคือมันไม่ใช่นะครับเพราะคนเขมรเนี่ยต้องเข้าใจว่าสมัยก่อนอยู่ในในป่าไม่เคยรู้จักกับพวกเครื่องปรุงเวลาทำกับข้าวเนี่ยก็จะใส่แค่น้ำปลากับเกลือทำให้ลิ้นเนี่ยผิดเพี้ยนไปจนไม่สามารถที่จะรับรสอาหารอร่อยได้เหมือนประเทศไทยเอาง่ายๆนะครับอาหารที่อร่อยที่สุดสำหรับคนเขมรที่ชอบมากๆก็คือมาม่าไทยนั่นแหละ สิ่งที่อร่อยที่สุดมันอร่อยเพราะอะไรมันอร่อยเพราะมันมีโซเดียมมันมีรสชาติอูมามิที่คนเขมรไม่เคยกินแต่สำหรับคนไทยเนี่ยมีวิธีการปรุงอาหารที่มันอร่อยอยู่แล้วซึ่งพอฝรั่งได้กินอาหารไทยเข้าไปเนี่ยก็ติดอกติดใจกันไปตามๆกัน แล้วพอไปเที่ยวที่กัมพูชาเนี่ยไปกินอาหารได้เพียงแค่ไม่กี่อย่างก็ต้องรีบล้างท้องแล้วก็เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยเป็นการด่วนนะครับไม่งั้นขี้แตกส่วนสำหรับสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับพวกด่านอะไรแบบนี้เนี่ยตอนนี้ทุกอย่างยังคงเดิมนะครับประเทศไทยถึงจะบอกว่าปิดด่านแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ตอนนี้ยังคงมีการอนุโลมให้นักเรียนและก็ผู้ป่วยหนักเดินทางเข้ามารักษาในประเทศไทยได้อยู่ ที่นะใช้คำว่าผู้ป่วยหนักเนี่ยเพราะต้องเป็นผู้ป่วยที่ไม่สามารถเดินได้นะถ้าผู้ป่วยที่ยังเดินได้อันนี้คือประเทศไทยเซโนห้ามเข้าโดยเด็ดขาดแต่ส่วนสำหรับนักเรียนนี่เข้าได้ปกติแต่มันจะมีบางด่านที่ทางด่านกัมพูชานั่นแหละที่ไม่ยอมให้นักเรียนผ่านนะครับซึ่งมันก็เป็นการผิดหลักมนุษยธรรมด้วย เออแล้วเผื่อหลายๆคนยังไม่ทราบนะครับจริงๆตอนนี้เนี่ยนอกจากมันมีปัญหาความวุ่นวายเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยจริงๆที่กัมพูชามันมีปัญหาเกี่ยวกับไข้หวัดนกที่กำลังระบาดอยู่นะล่าสุดมีคนเสียชีวิตไปแล้วเจ็ดคนนะครับเรียกได้ว่าเคราะห์ซ้ำกรรมซัดกันเลยทีเดียว แต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดนกเนี่ยแต่ว่าเรื่องเกี่ยวกับไข้หวัดนกเนี่ยคนเขมรเขาไม่ค่อยความสนใจกันเท่าไหร่เพราะตอนนี้พวกเขากำลังสนใจข่าวเดียวก็คือข่าวเกี่ยวกับชายแดนไทยกัมพูชานั่นแหละ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าที่คนเขมรเขาชอบอ้างว่าประเทศกัมพูชาเนี่ยเป็นประเทศแห่งเสรีภาพเป็นประเทศแห่งอิสระเสรีเป็นเมืองแห่งความมหัศจรรย์ล่าสุดก็เห็นเจอแต่ความวุ่นวายเจอแต่เรื่องอะไรแย่ๆนะครับนะก็งงเหมือนกันว่ามันมหัศจรรย์ตรงไหนวะ และนี่นะครับก็คือเรื่องราวทั้งหมดทั้งมวลที่น้าเนี่ยรวบรวมเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้กับทุกคนฟังกันนะครับหวังว่าทุกคนคงจะชอบก็เหมือนเดิมนะถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมฝากกดตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีเพื่อเป็นกำลังใจกับน้าในการทำคลิปด้วยกันละกันนะจ๊ะและช่วงนี้เนี่ยก็จะมาบ่อยแล้วก็มาแปลกแหวกแนวหน่อยนะพอดีข่าวกัมพูชาเยอะมากๆบางข่าวเนี่ยมันน่าสนใจแต่ว่าไม่ค่อยมีคอมเมนต์ของคนเขมรสักเท่าไหร่อย่างเช่นพวกข่าวขอทงขอทานเขมรเนี่ยโดนกวาดล้างที่ประเทศไทยอะไรแบบนี้คือคนเขมรเขาก็ไม่ทำข่าวนะครับรวมถึงพวกข่าว ยู เอ็น ประณามประเทศกัมพูชาว่าเป็นประเทศแห่งแก๊งคอลเซ็นเตอร์แห่งแก๊งอาชญากรพวกเขาก็ไม่ทำข่าวแต่ดันบอกว่า ยู เอ็น ประณามประเทศไทยซะอย่างนั้นเออก็งงๆกับสื่อกัมพูชาเหมือนกันนะและที่งงไปมากกว่านั้นคือคนเขมรแม่งเชื่อกันไปซะหมดทำไมไม่ลอง search Google ทำไมไม่ลองศึกษาหาข้อมูลดูก่อนว่าข่าวที่รัฐบาลกัมพูชารายงานออกไปเนี่ยมันเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมก็น่าจะมีการใช้คอวยหรือว่าคิดวิเคราะห์แยกแยะกันสักนิดนะครับแล้วทุกคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวัสดีครับ